ใครสายออมทองเฝ้ากราฟราคาทองคำมานานคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะล่าสุดนะครับแอปเป๋าตังหรือ Gold Wallet ครับเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับให้นักลงทุนเข้าไปตั้งราคาทองคำซื้อขายทองคำล่วงหน้าได้แล้วทำยังไงไปดูกันครับ ขั้นแรกนะครับไปที่หน้า Go Home เลือกประเภททองคำกดเลือกราคาทองคำที่ต้องการซื้อหรือขายที่ร้านทองแม่ทองสุข โดยผมจะเลือกที่การซื้อก่อนนะครับ เลือกเมนูตั้งราคา โดยเราสามารถกำหนดราคาได้ทั้งแบบเปอร์เซ็นต์จากราคาตลาด หรือจะกรอกราคาที่เราต้องการได้เลยครับ โดยผมจะเริ่มต้นในการตั้งราคาซื้อ หลังจากนั้นใส่น้ำหนักทองที่เราต้องการ โดยขั้นต่ำในการซื้อขายทองคำ 99.99% อยู่ที่ 0.1 ออนซ์ และทองคำ 96.5% อยู่ที่ 0.1 บาททอง ต่อมากดยืนยันการตั้งราคาซื้อ ใส่พินเพื่อยืนยันการตั้งราคาซื้อทอง หากดำเนินการตั้งราคาซื้อสำเร็จจะได้รับสลิปรอจับคู่ราคา ในส่วนของการตั้งราคาขายนะครับ ให้เราเริ่มต้นไปที่เมนูการตั้งราคาเหมือนตอนซื้อ แล้วเลือกการตั้งราคาขาย หลังจากนั้นใส่น้ำหนักทอง กดยืนยันการตั้งราคาขาย ใส่พินยืนยัน หากตั้งราคาขายสำเร็จจะได้รับสลิปรอจับคู่ราคาครับ โดยเราสามารถตรวจสอบรายการการตั้งราคาได้ที่หน้า Go Home โดยคลิกเมนูการตั้งราคา ระบบจะโชว์รายการที่ทำการตั้งราคาซื้อหรือขายไว้ทั้งหมดครับ จากหน้าจอเราจะเห็นนะครับว่าจะมีทั้งรายการที่รอดำเนินการจับคู่สำเร็จ หรือจะเป็นรายการที่เรายกเลิกแล้ว ก็จะโชว์รวมกันไว้ที่นี่ครับ